นะครับหอคอยอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะประกอบพิธีกรรมในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือหนึ่งทุ่มตรงครับ บ้านเรานั้นเรียกตีเจ็ดหัวค่ำนะครับตีเจ็ดหัวค่ำนั่นเอง บูชาดาวทั้งเจ็ดครับมุ่งสำเร็จโกยชิดแช วันเจ็ดค่ำเดือนเก้าแท้ครับบุญเผือกแต่ทุกคนชิดตาพินิจครับเทพสถิตณเบื้องบนโปรยหูบรรดาลดลครับบุญสุขล้นทั่วหน้ากันนะครับ ครับโดยที่แชร์เป็นพิธีกรรมข้ามเจ็ดดาวคือพิภพครับชิแช่เตนะครับไปสู่การบวงสรวงเจ็ดดาวนะครับสวรรค์ครับชิแช่เทียนนะครับพิธีกรรมนี้จะกระทำในเก้าโมยโชยชิดยิบนะครับวันเจ็ดค่ำเดือนเก้าตามปฏิทินจันทรคติของจีนเก้าโมยโชยชิดยิบนะครับณเวลาชิดเตี้ยแม่สีครับสิบเก้านาฬิกาหรือหนึ่งทุ่มตรงนะครับ
ครับพิธีโกยชินเทนะครับเป็นพิธีนะครับบวงสรวง ดาวนพเคราะห์ทั้งเจ็ด หรือว่าพระเมสสี พอถึงเวลานะครับ ฝ่ายพิธีกรรมก็จะเชิญองค์พระ นะครับ องค์ที่สำคัญสำคัญนะครับขึ้นสู่ บนหอคอยเพื่อประทับทรงเพื่อจะทำพิธีสวดมนต์ทุกคนต้องอยู่ใน สำรวมกายนะครับคือวาจาใจทำจิตใจให้สงบเป็นกุศล ก็ท่านจะบนบานนะครับขออะไรนะครับก็อธิษฐานในใจเพื่อจะได้ความสำเร็จ กล่าวอะไรก็ได้นะเมื่อท่านต้องการ จะร่ำจะรวยค้าขายนะครับหรือจะทำไปสอบราชการแล้วแต่ท่านนะครับตั้งจิตอธิษฐานขอจาก บนสงสวรรค์ครับวันนี้ปีนึงเราทำมาหนึ่งครั้ง
今晚呢，就斗母宫呢会举行那个九皇在节期间非常重要的一个仪式之一呢，啊，那就是祭祀七星仪式。那个道教经过上千年的演变，认为呢，这个斗母即是北斗那个七星的那个法力呢，就都通通过这个呃北斗七星啊传于人间啊。那么祭祀北斗七星的仪式呢的其目的就是向北斗啊或者北斗七星那个祈求啊法啊法力啊。这个仪式一般呢会在这个出行啊绕境仪式之前啊一晚上这个进行的。
อีกสักครู่ครับรับจัดครับเป็นที่สถิตครับของนะครับองค์เทพหลวงเต็งเตนะครับซึ่งมอบให้แก่รอจู้ครับปฏิบัตินะครับภารกิจอันสำคัญยิ่งแทนครับแก่รอจู้นะครับประจำปีที่ผ่านมานั้นจากการถักสอนั้นได้แก่ท่านธานินครับปริศนาพันธ์นะครับที่จะปฏิบัติหน้าที่แทนองค์ราชาธิราชเก้าพระองค์ครับที่องค์ไตเตครับที่จะเสด็จขึ้นสู่นะครับชิดชัย ชิดชัยตายครับบนหอคอยอันศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อประกอบพิธีกรรม นำทุกท่าน สวดมนต์เพื่อขอพรจากองค์เทพบูชาดวงดาวทั้งเจ็ดนะครับซึ่งขณะนี้พิธีกรรมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
ครับก็ช่วงเขาทำพิธีส่งเก๊งสวดมนต์นะครับบวงสรวงดาวทั้งเจ็ดก็ทุกท่านนะครับอยากให้เป็นสิริมงคลก็ต้องอยู่ในความสงบแล้วก็ยกมือขึ้นนะครับคิดอะไรก็สมหวังนะครับขอให้บนบานได้ เขาให้พอแล้วนะครับรับมือรับแล้วก็ใส่ตัวเลย
ครับ ลุกได้เลยครับตอนนี้ลุกนะครับเพื่อที่จะ สักการะองค์เทพครับหลังจากพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์บนชิดแช่ตายครับหอคอยอันศักดิ์สิทธิ์นะครับอีกสักครู่ครับ พิธีกรรมครับโปรยหูนะครับหรือผ้ายันที่องค์เทพได้รับรู้หรือเทวาภิเษกหรือไส้กองนักธรรมสวดยัดเรียกสั้นๆว่าอันนะครับผู้ที่จะมีไว้ในครอบครองก็ต้องอธิษฐานกันดีๆครับซึ่งจะโปรยจากครับชิดแช่ตายหอคอยอันศักดิ์สิทธิ์อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วครับบูชาดาวทั้งเจ็ดครับมุ่งสำเร็จโดยชิดแช้วันเจ็ดค่ำเดือนเก้าแท้ครับบุญเผื่อแผ่แก่ทุกคนชิดแช่ตายนิมิตครับเทพสถิตณเบื้องบนโปรยหูบันดาลดลบุญสุขร้นทั่วหน้ากันครับ พิธีกรรมโกยชิดแช้เป็นพิธีกรรมครับเจ็ดดาวพื้นพิภพชิดแช่เตครับไปสู่การบวงสรวงเจ็ดดาวสวรรค์ชิดแช่เทียนพิธีกรรมนี้จะทำในเก้าโมงช่วยชิดยิบวันเจ็ดค่ำเดือนเก้าครับท่านครับ
ครับพี่น้องครับช่วงที่เขาโปรยยันนะครับระวังนะครับของนะครับเป็นเลนาฬิกาของท่านนะครับหล่นหายเองครับไม่ใช่เขาไปดึงนะครับ ช่วยดูทรัพย์สินของท่านด้วยนะครับ
ตัวก็ต่างลั่นแล้วนะครับของใหญ่ลั่นนะครับในขณะนี้ครับผ้ายันผ่านจากฟ้าครับด้วยศรัทธาผ่าจับจองมีไว้ให้ครอบครองครับเพื่อพี่น้องได้บูชาเรียกหูที่ได้อันครับหรือผ้ายันเทพนำพาเชิญครับอย่ารอช้าน้อมศรัทธาโกยชิดแชร์ครับชื่นชมและศรัทธาน้อมบูชาดวงดาวทั้งเจ็ดพร้อมๆกันนะครับ นี่แหละครับองค์เทพประธานพรรัตนาคมครับ
ครับด้วยความหวังดีของศาลเจ้ากระทูนะครับพี่น้องที่ใส่นะครับแหวนเพชรมาก็ดีนะครับเป็นนะครับก็ดีนะครับก็ช่วยดูดูทรัพย์สินของท่านนะครับไม่มีใครไปรู้กระเป๋าของท่านเนาะบางทีมันหล่นหายเองนะครับ ทุกท่านที่มาอยู่ในศาลเจ้ากระทู้นี้บางทีว่าถ้าท่านเจอนะครับสิ่งมีค่านะครับไม่ใช่ของท่านแต่ว่าเขาเจอนะครับก็มาคืนให้กับเจ้าของด้วยครับเราจะได้นะครับอานิสงส์ที่เก้าวันเราถือศีลกันมาตอนนี้ครับผ้ายันครับพี่น้องถ้าว่าได้กันเยอะๆก็แบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วยนะครับเพราะเขาอยู่นะครับด้านนอกอาจจะไม่เข้าไปไม่ทั่วถึงนะครับแบ่งปันกันนะครับ
ครับ เป็นภาพอันเป็นที่น่าประทับใจครับเอามวยเชยชิดวิทย์ครับเทพสถิตประธานพรวันที่เจ็ดเอื้ออาทรครับเทพมังกรเทพบารมีครับพิธีกรรมของแท้ครับโดยชิดแช่หนีสีวันเจ็ดข้ามเดือนเก้านี้ครับประกอบพิธีบนชิดแช่ตายนะครับชิดแช่ตายน้อมนำครับสู่พิธีกรรมโดยชิดแช่บูชาดาวเจ็ดดวงแท้ครับบุญเผื่อแผ่แก่ทุกๆคนครับพอปีไปล้านพอปีไปล้านปกป้องคุ้มครองและอยู่เย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้ากันนะครับ แม้ไม่ทำดีในแดนดินครับจะถวิลถึงสวรรค์นั้นอย่าหมายครับความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองครับท่านครับถือว่าทุกท่านนั้นได้ร่วมสืบสานประเพณีนะครับถือศีลกินผักครบสองร้อยปีของศาลเจ้ากระทู้โดยทั่วหน้ากันนะครับขอด้วยความขอบคุณครับโอ้โหครับหูหรือผ้ายันที่ปลุกเสกจากองค์เทพ อ่าหรืออันเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังนะครับโปรยจากหอคอยชิดเจ้าตายนะครับลงมาให้ทุกท่านนั้นได้นะครับนำนะครับตอนนี้นะครับอารมณ์ฉับครับที่ประเด็นสถิตของครับโยมไตเตนะครับโดยนะครับ นะครับเชื่อเราตู้นะครับตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่นะครับพระราชตำหนักครับ โอเคครับพิธีนะครับโปรยหูนั้นยังไม่แล้วเสร็จนะครับบนหอคอยชิดแช่ตายนะครับ เป็นบรรยากาศครับของพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของค่ำคืนที่เจ็ดครับหลังจากนี้ไปจะเหลืออีกสองค่ำคืนสุดท้ายนะครับวันพรุ่งนี้เป็นพิธีแห่พระนะครับรอบเมืองภูเก็ตนะครับเชยห้อยตีเรียงยีสีนะครับตื่นกันให้ทันครับหกโมงเช้านั้นนะครับการจัดขบวนจะต้องเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นห้าตีห้าครึ่งหัวรุ่งก็ตื่นตัวกันให้พร้อมนะตื่นกันให้ไวตื่นกันให้ทันนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับทีมงานไม้สองทั้งสุภาพสตรีสุภาพบุรุษที่มีองค์เทพมาท่านทรงนะครับก็เตรียมตัวกันให้พร้อมตีห้าครึ่งนั้นก็น่าจะถึงนะครับบริเวณศาลเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์ของเรานะครับแล้วก็ หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตีหกเก้าร่องนะครับตัวเรือนกแก้วใหญ่อันเป็นที่สถิตของพวงเต้เตนั้นจะสถิตนะครับออกจากประตูใหญ่นะครับจุดหนึ่งนะครับในเวลาหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็ขอนำเรียนให้ทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกันครับ เอาละครับทุกท่านนะครับที่มารอคอยพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ก็ถือว่าทุกท่านประสบความสำเร็จและสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจทุกท่านนะครับโอ้โหครับ หูหรือผ้ายันที่โปรยจากครับจิตแช่ตายครับหอคอยอันศักดิ์สิทธิ์ของเรานั้นทุกท่านนั้นถือว่านี่เป็นความศักดิ์สิทธิ์นะครับโอ้โหครับระวังครับระวังนะครับอย่าลุกล้ำทับกันนะครับความกรุณาท่านครับดูแลกันนะครับดูแลกันนะครับความปลอดภัยนั้นเป็นเรื่องสำคัญ นะครับนอกเหนือจากองค์เทพจะประทานพรแล้วขอให้ทุกท่านดูแลตนเองกันด้วยนะครับดูแลตัวเองกันด้วยครับ และหลังจากพิธีกรรมนะครับก็ชิดแชร์บนหอคอยเสร็จแล้วทุกท่านอย่ารีบกลับไปไหนนะครับนะครับเดี๋ยวเราจะมีพิธีน้อมถวายความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ นะครับพระบรมราชินีครับในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับทางคณะกรรมการศาลเจ้านะครับจะน้อมนำพิธีน้อมถวายความอาลัยนะครับและก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ผ่านจอไลฟ์สดนะครับอีกสักครู่นะครับพร้อมทุกท่านก็คงจะต้องนะครับรวมพลังครับเพื่อแม่แห่งแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากพิธีกรรม ชิดแชร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำภารกิจให้เสร็จรอฟังครับกองประชาสัมพันธ์จะนำเรียนให้ทุกท่านนะครับได้ร่วมกันน้อมถวายความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระองค์ท่านโดยพร้อมเพรียงกันครับพระเป็นดังแม่ฟ้าประชาราษฎร์พระเปลืองปราดคู่บดินทร์ปิ่นสยามศิลปาชีพเรื่องชื่อระบือนามทั่วเขตครามแซ่สองทรงสรรเสริญครับน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับหลังพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์โดยชิดแชร์นะครับสำเร็จลงครับการใครที่เจอโทรศัพท์ครับมามอบให้คุณพิชาได้เลยครับเพราะว่าผู้ที่ไปดูนะครับพิธีกรรมและในการพิธีโปรยหูนะครับโทรศัพท์หล่นครับถ้าใครพบต้องมามอบที่ครูปรีชาครับตอนนี้มีผู้นำเป็นเจ้าของมาให้คุณครูปรีชาช่วยประกาศถ้าเจอโทรศัพท์ก็มาแจ้งที่กองประชาสัมพันธ์ที่ครูปรีชายืนอยู่นะครับขอรับความขอบคุณล่วงหน้าครับขอบคุณครับ โอ้โหล้อมลงด้วยนะครับโทรศัพท์ คณะกรรมการครับศาลเจ้ากะทู้ของเราครับท่านประเสริฐขาวกิจไพศาลนะครับและก็รองประธานกรรมการทุกๆท่านนะครับ ก็เรียนเชิญครับที่นะครับ บริเวณนะครับนำทุกท่านเข้าสู่การประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์โกยชิดแชร์บนแช่ตายนะครับบนหอคอยจบแล้วครับ สิ่งของครับขอรับความขอบคุณครับขอให้ท่านนั้นนะครับได้รับพรจากองค์เทพครับพระปีเปงอานพระปีเปงอานครับองค์เทพปกป้องคุ้มครองและอยู่เย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้ากันนะครับ ครับอีกสักครู่ครับกับผมก็จะนำเรียนครับ พระสงฆ์นิกรนะครับใต้นะครับร่มพระบารมีครับของพระองค์ท่านนะครับเดี๋ยวจะมีการประกอบพิธีนะครับน้อมถวายความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยพร้อมเพรียงกันครับโดยคณะกรรมการศาลเจ้าซึ่งนำโดยท่านประเสริฐขาวกิจไพศาลครับประธานคณะกรรมการศาลเจ้านะครับจะเป็นผู้นะครับนำทุกท่านนะครับในการที่จะร่วมนะครับ คุยสถานที่นะครับน้อมถวายความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหลังจากพิธีกรรมรับบนที่แค่ตายจบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
พี่น้องครับที่มาขอพรจากองค์พระนะครับที่รวมกันอยู่นะครับเข้าไปหาองค์พระได้เลยครับจะรูปใครก็ได้ครับ พี่น้องที่จะขอพรจากองค์พระนะครับ จะให้มาก่อนนะครับรูปใครได้เป็นของท่านเข้าไปหาได้เลยครับนะครับเข้าไปหาได้คุยกัน ได้บอกขอพรนะครับองค์พระก็จะทำให้ทุกท่านครับ
นะครับขอบคุณท่านอาคมใกล้เจ็ดครับหลวงพ่อลีของเราครับหัวหน้ากองประชาสัมพันธ์นะครับพิธีกรรมบนชิงแช่ตายในขณะนี้ครับยัง มีองค์พระนะครับอยู่ในร่างทรงอยู่ในขณะนี้นะครับ อ๋อครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ทำหล่นหายครับที่จุดรับครับของนะครับบริจาคนั้นไม่ใช่เครื่องนี้ครับหากท่านผู้ใดเจอนะครับมีรูปอะไรนะลูก เอาที่เทปสีสีน้ำตาลใช่ไหมครับ เทปสีสีน้ำตาลและเทปสีขาวนะครับถ้าผู้ใดพบนะครับขอความกรุณาครับไปมอบให้กองประชาสัมพันธ์หรือจุดรับบริจาคสิ่งของนะครับเพื่อประกาศหาเจ้าของนะครับขอรับความขอบคุณไว้ล่วงหน้าครับสำหรับผู้กระทำความดีครับ
ทุกนะครับที่ว่าทำของหล่นหายนะครับถ้าเก็บได้แล้วก็เราถือสิ่งที่ฝากไว้เจ้าวันนี้ฝากไว้ไว้ก่อนครับเอาไปฝากไว้ที่ เออฝ่ายฝ่ายรับสิ่งของครับ ฝ่ายรับสิ่งของได้เลย เออเมื่อกี้นะครับเอ่อโทรศัพท์มือถือนะครับเอ่อไม่รู้ทราบไปเอาไว้ยังนะเพราะว่าเขาไปฝากไว้ที่หน่วยนะครับรับสิ่งของเพราะฝ่ายประชาสัมพันธ์นั้นอันนี้ลองเห็นขึ้นเสียงไปแล้วทีนี้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็มาอยู่ที่หน้าโรงที่ตรงนี้นะครับของที่หล่นหายพี่น้องนะครับว่าเรามีน้ำใจนะครับ ไปฝากไว้ที่ หน่วยรับสิ่งของนะครับเราเราจะประกาศให้มีคนเจ้าของไปรับ
ครับหมวดจ็อกกี้นะครับ Carter Cat นะครับ Carter Cat นะครับรูปแมว นะครับสีดำนะครับแล้วก็มี นะครับเหลือบสีขาวนะครับอยู่ในหมวกนะครับ Carter Cat ท่านผู้ใดเป็นเจ้าของหมวกที่ลืมทิ้งไว้มารับได้ที่ครูปรีชาครับตอนนี้ผู้ประพฤติดีกระทำความดีนั้นได้มามอบให้ครูปรีชาประกาศหาเจ้าของนะครับครับ ปีกหมวกนั้นสีดำครับหมวกจ็อกกี้นะครับแล้วก็พื้นด้านหลังนั้นเป็นสีขาวนะครับมีข้อความว่า Carter Cat นะครับ Carter Cat C A T Cat ที่แปลว่าแมวนะครับ นาฬิกาก็มีครับอย่างที่ท่านนายคงประกาศนะครับตอนที่นะครับนาฬิกาหนึ่งเรือนครับเป็นเรือนสีขาวนะครับเรือนสีขาวเพย์บอยนะครับ อ่านะครับหน้าปัดในเรือนเขียนว่าเพย์บอยนะครับใครเป็นเจ้าของก็มารับได้ที่คุณครูปรีชาครับฝ่ายกองประชาสัมพันธ์ที่ถืออยู่ในขณะนี้ครับนาฬิกาเรือนครับเพย์บอยสายสีขาวนะครับใครเป็นเจ้าของมารับได้ครับ ครับอีกสักครู่นะครับ ด้านบนของที่แช่ไทยครับของทองอันศักดิ์สิทธิ์ในการประกอบพิธีกรรมโดยที่แชร์นะครับอันนี้ว่าการโคนตัวหรือใส่ทองนะครับ นักธรรมนะครับแล้วก็หัวหน้านะครับทีมไม้สองของเราก็นะครับ ยังรอคิวกับองค์พระนะครับที่ประทับในร่างทรงครับเดี๋ยวสักครู่พิธีกรรมครับโบที่แชร์จบลงอย่างสมบูรณ์แล้วก็เรียนเชิญนะครับพระสงฆ์นิกรนะครับในสายงานของช่างที่นะครับผู้ที่ลงทะเบียนสืบสานประเพณีถือศีลกินผักของศาลเจ้ากระทู้และก็ศาลเจ้าต่างๆนะครับของจังหวัดภูเก็ตในเทศกาลเจ๊ฉ่ายอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเรามานะครับพร้อมใจกันน้อมถวายความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของนะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์เกินพอเพียงครับ เอาละครับโทรศัพท์เสียงเพียงครับเดี๋ยวนี้มีคุณพิชานะครับมีครับอ่าครับดูสีอะไรครับเนี่ยสีน้ำตาลหรือเปล่าครับไหนครับ